สวัสดีครับ เพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดสั่งทำนะครับ แล้วก็มีดสะสมนะครับ แล้วก็งานหลุดจองนะครับ ก็เลยลองรวบรวมมา มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันเผื่อเพื่อนๆชอบเล่มไหนเป็นพิเศษนะครับ เล่มที่หนึ่งกับเล่มที่สามเป็นงานสั่งทำแล้วก็หลุดนะครับ หลุดจองนะครับ คือลูกค้าเปลี่ยนใจไม่ไม่รับนะครับ ก็จะมาแบ่งในราคาพิเศษไปเลย ส่วนเล่มกลางนี่เป็นเหล็ก chipper steel นะครับ ก็จะลองนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ <coughs> เล่มที่หนึ่งครับ เป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินนะครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหิน ในที่อื่นจะเรียกว่าเหล็กใบเลื่อยวงเดือนเยอรมันนะครับ มาในแนวขัดขาวกึ่งเงาครับ ทรงโบวี่ ใบมีดยาว เก้าจุดหนึ่ง นิ้ว ใบมีดกว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้ว สันหนา ห้า มิลครับ กาดทองเหลืองปิดหัวท้าย นี่ท้ายด้ามเป็นทองเหลืองนะครับ ด้ามจับไม้พยุง นี่สีแดงฉ่ำสวยมากครับมาพร้อมกับซองคายเด็กนะครับ ซองคายเด็กสีดำใส่แล้วก็จะสวยประมาณนี้ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่ราคาพิเศษไปเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เป็นงานหลุดจองนะครับนี่ สั่งทำแล้วไม่รับนะครับ สั่งทำแล้วไม่รับหลุดจอง ก็นำมาแบ่งขายถูกๆให้กับเพื่อนๆเลยนะครับผมหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ เล่มที่หนึ่งเหล็กใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ต่อมาเล่มที่สองครับ แรมโบ้นะครับ แรมโบ้ปลายตัดนะครับ เหล็ก chipper steel ตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงแกะสลักนะครับ ใบมีดยาว สิบจุดแปด นิ้ว ใบมีดกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิลครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟ เล่มนี้ผ่านการทดสอบฟันตาไม้ไผ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟันไม้ไผ่มาแล้ว นี่ด้ามจับไม้พยุงสวยงามมาก แกะเป็นลายเสือนะครับ ปลอกคอเป็นปลอกคอสแตนเลส มาพร้อมกับซอง พี วี ซี ซอง พี วี ซี นี่เป็นของ เอส ซี จี นะครับ อย่างหนาเลยครับนี่ อย่างหนาอย่างทนนะครับ ไม่ไม่ได้เป็นซองบางนะครับนี่หนานะเป็นซองหนา ทนนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาเล่มที่สามครับ เล่มนี้เคยมาลงขายตอนนั้นรอบหนึ่ง สองพัน บาทแต่ว่า ลูกค้าจองนะครับลูกค้าจองแล้วหลุดจองนะครับหลุดจองอ่ะมาดูครับ เล่มที่สามนี่เป็นเหล็กแหนบครับทรงแคมป์ ใบมีดยาวสิบนิ้ว ใบมีดกว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้วนะครับ สันหนา ห้าจุดห้า มิล ดูครับด้ามจับไม้พยุงแล้วก็ แต่งเป็นคลื่นจับเพื่อให้จับกระชับขึ้นนะครับ มีกาดเอกาดกันนิ้วนะครับนี่ให้เรียบร้อยเลยสวยงามมากครับ สวยงามน่าใช้ตัวนี้ราคาเบาๆไปเลยครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ได้ซองขายเด็ก หนึ่งพันสองร้อย บาทเฉพาะซองขายเด็กนี่ก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับ เฉพาะขายเด็กประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็เหมือนกับได้มีดฟรีนะครับ เนี่ยซื้อมีดแถมซอง หนึ่งพันสองร้อย บาทโหโคตรถูกเล่มนี้ไปก่อนเพื่อนแน่นอน เล่มที่หนึ่งครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมซองขายเด็กเล่มที่สอง สองพันห้าร้อย บาท พร้อมซอง พี วี ซี แต่เป็นเหล็ก chipper steel นะ สองพันห้าร้อย โคตรถูกแล้วนะครับ เล่มที่สามครับเหล็กแหนบครับพร้อมซองขายเด็กสวยๆเลยนะครับนี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองถูกถูกมากๆ หนึ่งพันสองร้อย บาทเพื่อนๆสนใจเล่มไหนทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ